สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพณณินานะคะเจอกันเช้าวันใหม่ในวันที่สดใสนะคะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะพี่น้องที่รักค่ะพี่น้องเคยถามตัวเองไหมคะว่าใจมีความวิตกกังวลใจมีความไม่สบายใจมีความท้อแท้และก็หมดหวังนะคะเป็นสถานการณ์ที่ทั่วโลกเป็นอยู่นะคะพี่น้องที่รักคะทางเรามีคำตอบนะคะในวันนี้พระเจ้าก็บอกกับเรานะคะในพระธรรมยอห์นนะคะที่จะเป็นบทที่14พระเยซูเองก็ได้เป็นห่วงพี่น้องและพระเยซูเองได้เป็นห่วงคนทั้งโลกมานานแล้วและพระองค์บอกกับเราว่าอย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลยอย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยขอบคุณพระองค์นะคะสำหรับพระวจนะสั้นๆในวันนี้นะคะซึ่งเป็นพระธรรมยอห์นข้อที่1นะคะในบทที่14พระเยซูคริสต์ได้สนิทสนมกับยอห์นแล้วสาวกยอห์นเองก็เป็นผู้ที่รู้ว่าพระเจ้ารักเขาแต่มีสิ่งหนึ่งที่ ยอห์นอาจารย์ยอห์นเองได้เขียนให้กับเรานั่นก็คืออย่าให้ใจของเราวิตกกังวลซึ่งเป็นคำที่พระเยซูคริสต์ได้บอกกับเรานะคะเมื่อใจเราวิตกกังวลน่าจะเป็นเรื่องที่ใครๆก็เป็นได้นะคะและใครๆก็รู้สึกแบบนี้ได้เช่นกันนะคะพี่น้องที่รักคะวันนี้เรามีคำตอบนั่นก็คือพระเจ้าเองเป็นผู้ที่รักเราและเป็นผู้ที่สร้างเรามาทั้งความคิดจิตใจและจิตวิญญาณนะคะและพระองค์เองก็จะรู้ในจิตใจจิตวิญญาณของพี่น้องด้วยเช่นกัน พระเยซูคริสต์บอกกับเราว่าเมื่อเราวางใจในพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์และก็รักเรามากเป็นผู้ที่สร้างเราและรู้จักหัวใจของเราที่สุดนะคะ ก็ให้วางใจในพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นกันพระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอดของเราและเป็นผู้ที่มายอมไถ่บาปให้กับเราและมาตายบนไม้กางเขนให้กับเราพี่น้องที่รักคะวันนี้นะคะสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตเช่นความผิดบาปที่ทำให้เรารู้สึกเครียดกังวลนะคะหรือการผิดพลั้งในสิ่งต่างๆมากมายพี่น้องที่รักคะมีทางเดียวซึ่งเป็นทางที่พระองค์ได้ส่งให้กับเราแล้วนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ได้อภัยบาปยกโทษให้กับเราให้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ให้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าจิตใจที่เคลียร์และคลีนมายได้นะคะสันติสุขเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราค่ะพี่น้องสันติสุขที่จะครอบครองจิตใจของเราก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตั้งแต่การแก้สถานการณ์การแก้ปัญหาต่างๆนะคะและทางออกในชีวิตของเราในทุกเรื่องสามารถผ่านพ้นไปได้พระเยซูคริสต์เจ้าได้มอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับชีวิตพี่น้องทุกท่านนะคะและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตอยู่กับพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์และเป็นผู้ที่เราสามารถไว้วางใจได้วันนี้นะคะถ้าหากว่าเราจะวางใจใครสักคนหนึ่งนะคะคุณหมอขอนำเสนอนะคะผู้ที่เราสามารถไว้วางใจได้นะคะและรักเรามากๆนั่นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเรา สามารถนะคะที่จะรับความไว้วางใจและสามารถมอบความไว้วางใจนี้ได้ให้กับพระองค์เพียงผู้เดียวขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในเช้าวันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ